สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มได้มะม่วงน้ำดอกไม้นะจ๊ะซื้อมาจากน้องทัศนีจ้าสองลูกนี้16 ปอนด์นะจ๊ะ ไม่รวมค่าส่งจ้า เดี๋ยวส้มจะเอาออกจากที่กันอะไรนะจ๊ะเขาเรียกที่กันช้ำจ้ะเดี๋ยวจะเอาออก เดี๋ยวให้พี่รอนถือกล้องจ้า นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวส้มนำไปล้างแล้วก็เอามาปอก เดี๋ยวมาชมตอนปอกเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
มาจ้ามาทานมะม่วงด้วยกัน แต่ก่อนที่จะมาทานมะม่วงส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่านะจ้าและขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มจ้า และ เพื่อสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มกับพี่รอน ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ้า ขอบคุณนะจ้าโชคดีจ้าสวัสดีจ้า มาจ้ามาทานด้วยกัน ขั้นแรกต้อง จัดการมะม่วงก่อนเลยจ้ะ หวาน หวานมากเลยจ้ะ ส้มทำข้าวเหนียวมะม่วงไม่ส้มทำข้าวเหนียวมูนไม่หวานจ้ะ อยากได้รสชาติของมะม่วงจ้ะ ลองใบเตยมั่ง
Fishy.
อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆนานๆได้กินที ลองดอกอัญชันมั่ง อร่อยมากจ้ะเพื่อนๆสมราคา
Oh, blue rice goes better.
เนี่ย
I don't know.
ข้าวเหนียวมูนอร่อยทุกรสเลยจ้ะ Like the white one. ดูก่อน
More coconut milk with that one.
This one, yeah?
No, no.
More. You got.
Fishing.
นานๆกินทีอร่อยมากๆจ้ะเพื่อนๆ ถ้าใคร อยากกินมะม่วงน้ำดอกไม้ก็สั่งน้องทัศนีได้นะจ๊ะ เธอขายจ้ะแล้วก็ส่งมาให้ถึงบ้าน เธอสั่งมาจากเมืองไทยจ้ะ ก็มาไกลอยู่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา มะม่วงไทย มะม่วงไทยในอังกฤษ ดอกอัญชัน ใบเตยแล้วก็ ธรรมดาจ้ะ
That's not bad.
You like it?
<clears throat> Yeah. Nice, nice pudding. Look later. Mm.
เราก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
Bye.
เธอเนาะ